สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกเช่นเคยครับสำหรับช่องเรือโยง Channel วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่มุมป้อมเพชรกันครับ เราพาท่านผู้ชมมาชมสามแยกวังน้ำวนกันเต็มๆครับ วันนี้น้ำไหลเชี่ยวแรงมากครับท่านผู้ชม ดูคลื่นสิครับตีเป็นฟองฟอดเลยครับคลื่นมาเป็นระลอกระลอก นี่สามแยกวังน้ำวนนะครับ ไม่ใช่ทะเลนะครับ อย่าเข้าใจผิด วันนี้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไหลแรงมากครับท่านผู้ชม แล้วก็น้ำเริ่มเป็นสีแดงครับโอ้โห ยังกับน้ำป่าไหลหลากครับโอ้ให้ผู้ชมได้ชมกันเต็มเต็มตาครับนี่นะครับ ที่เขาเรียกว่าสามแยกวังน้ำวน ที่ท่านหลายๆท่านเคยได้ยินแต่ชื่ออาจจะไม่ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไง ท่านผู้ชมชมดูเอาครับ คลื่นตีมาเป็นระลอกระลอกน้ำหมุนเป็นวงกลมอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ คำว่าสามแยกวังน้ำวนไม่ได้มาได้ง่าย ๆ ครับ ตรงนี้น้ำหมุนเป็นเกลียวเป็นเกลียวมาครับ จุดปราบเซียนมาอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นกับยับเห็นอย่างที่ เห็นกันนั่นแหละครับ น้ำมาเป็นระลอกระลอกระลอกคลื่นมาซัดมาอย่างกับน้ำทะเลครับ เรือโยงของเราก็มากันวันนี้มาสี่ลำครับบรรทุกถ่านหินไปอำเภอนครหลวงครับท่านผู้ชม วันนี้ ที่ใช้พ่วงแค่สี่พ่วงครับ เรือคัดท้ายหนึ่งลำแล้วก็เรือพ่วงข้างอีกหนึ่งลำก็ค่อยๆบรรจงเข้าโค้งครับ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับเทอร์โบนั่นโอ้ค่อยๆเริ่มเอียงตัวเข้าโค้งแล้วครับท่านผู้ชมไหลไปแล้วครับลำที่หนึ่งลำที่สองเริ่มเอียงตามครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมโป๊ะเข้าโค้งกันบ้างครับ เราเห็นแต่เรือเข้าโค้งเป็นยังไง วันนี้เรามาดูโป๊ะเข้าโค้งกันครับท่านผู้ชมโอ้เริ่มปล่อยควันครับท่านผู้ชมโอ้เริ่มเอียงตัวเข้าครับ ตอนนี้เร่งเครื่องเต็มที่ครับ ไม่มีผ่อนครับตอนนี้เสียงเทอร์โบสี่ลำนี้ดังกระหึ่มไปทั่วคุ้งน้ำเจ้าพระยากันเลยทีเดียวครับโอ้เอียงตัวใส่ครับเอียงตัวไปทางไม่กลัวเซอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมลำที่สี่เอียงตัวมาโอ้โหคนควรเล็กน้อยครับ ตอนนี้โอ้โหเชือกตึงกระชากครับ เรือ เร่งเครื่องเต็มที่ครับท่านผู้ชมเพื่อวิ่งสู่วังน้ำวนไปแล้วครับเรือเข้าสู่ทางตรงครับ เรามาดูโป๊ะของเราครับจะม้วนเข้าโค้งอย่างสง่างามม้วนยังไง เราเคยดูแต่เรือเข้าโค้งไม่เคยดูโป๊ะเข้าโค้งกันวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูโป๊ะเข้าโค้งกันครับ เขาทำกันยังไง จะมีเรือลากจูงลำนึงครับเพื่อคอยดึงโป๊ะไม่ให้โป๊ะออก นอกลู่ร่องน้ำครับ ปกติหน้าแล้งไม่มีครับลำนี้จะมีเฉพาะหน้าละน้ำหลากครับ ใช้เรือลำนี้ครับเป็นตัวดึงช่วยพยุงอีกแรงหนึ่งครับ เพื่อให้เข้าสู่วังน้ำวนได้เต็มได้เร็วขึ้นครับ ที่ก็เร่งเครื่องลั่นๆกลับมาแล้วครับโอ้โหปล่อยควันยาวมาเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไม่มีผ่อนครับ เพื่อจะดึงให้โป๊ะผ่านวังน้ำวนไปให้ได้ครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้างครับ น้ำไหลแรงมากครับ วันนี้น้ำเริ่มเป็นสีแดงครับเป็นคลื่นระลอกระลอก นี่ก็เข้าม้วนเข้าโค้งไปแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศการเข้าโค้งของโป๊ะก็จะประมาณนี้แหละครับ เราเห็นแต่เรือเข้าโค้งวันนี้มาดูโป๊ะเข้าโค้งครับพี่คัดท้ายของเราก็เอาหัวชนมาครับท่านผู้ชม ดันหัวมาเพื่อ ใช้แรงแรงครับดันเข้าไปเอาแพตรงนี้นะครับ วันนั้นที่จะเกิด เกือบชนแพวันนี้ก็ถากแพไปนิดเดียวครับท่านผู้ชมโอ้น้ำหมุนเป็นวงกลมมาแล้วครับเรือพี่คัดท้ายของเราก็ดันเต็มที่ครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะให้ผ่านไปให้ได้ โอ้ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับโป๊ะของเราวันนี้มาสามโป๊ะครับ ช่วงฤดูน้ำหลากนี้เห็นแต่สามโป๊ะครับไม่เห็นสี่โป๊ะเห็นสองโป๊ะกับสามโป๊ะโอ้โห วังน้ำวนตอนนี้น้ำเชี่ยวไร้กาดหมุนเป็นวงกลมน่ากลัวมากครับท่านผู้ชม โป๊ะของเราก็ผ่านไปได้ดูดีครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับวันนี้มาชมบรรยากาศที่ป้อมเพชรกันครับ ชมบรรยากาศ เรือโป๊ะเข้าสู่สามแยกม้วนเข้าโค้งบรรยากาศเรือโยงเราก็เห็นมาเยอะแล้วครับวันนี้มาชมเรือโยเรือโป๊ะเข้าโค้งกันครับส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ๊ายบายครับ